สะพานถนนและทางรถไฟข้ามทะเล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทางรถไฟสายหนิงโปโจซาน อยู่ระหว่างการก่อสร้างในทางน้ำซีโฮเหมินมณฑลเจ้อเจียงทางตะวันออกของประเทศจีน โดยมีความเร็วออกแบบอยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับรถไฟ ซึ่งเมื่อการก่อสร้างเสร็จสิ้นแล้วทางรถไฟสายดังกล่าวจะลดระยะเวลาการเดินทางระหว่างหนิงโปและโจซานจากเดิม 1.5 ชั่วโมง เหลือประมาณ 26 นาทีเท่านั้นครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีวิวัฒนาการของทางรถไฟนะครับ ซึ่งต้องยอมรับพี่จีนแกจริงๆนะครับ แกสร้างมุดอุโมงค์ขึ้นถนนไปบนทะเลทรายไปได้ทั่วโลกจริงๆครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวซินหัว